วันนี้พามาทำฝึกทำปอเปี๊ยะครั้งแรกของป้าทิพย์ค่ะ มีกะหล่ำปีและกระเทียมฝรั่งหั่นไว้ค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนู หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี่ค่ะหั่นไว้เตรียม แล้วก็มีแครอทก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆไว้สำหรับทำไส้ปอเปี๊ยะค่ะ ค่ะแครอทสีสวยสีสวยสีส้ม แล้วก็ผัดน้ำมันเพื่อเตรียม หั่นไก่ค่ะมีไก่ด้วย ไก่ไว้ทำไส้ปอเปี๊ยะค่ะ ก็เลย ผัดไก่ไว้ก่อน นี่ค่ะ ผัดสุกแล้วก็ ทิ้งไว้ก่อนตอนนี้ก็ เอาผักค่ะเอาผักรวม ใส่ กะหล่ำปีแล้วก็แครอท ผัดรวมกันค่ะ เพื่อทำไส้ปอเปี๊ยะ แล้วก็ใส่ไก่ที่ผัดไว้ค่ะที่เตรียมไว้ ใส่ไก่เนื้อไก่ ใส่ไก่ ลงไป แล้วก็ค่ะน้ำแห้งแล้วก็เติมน้ำ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นค่ะเตรียมวุ้นเส้นไว้ วุ้นเส้นไว้ผัดรวมกันวุ้นเส้นไว้ใส่ทีหลัง ผัดไก่ให้สุกนี่ค่ะใส่อันนี้คือผัดเสร็จแล้ว ตอนนี้ถ้ามันเยอะก็จะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนถ้าทำไม่ทันค่ะ อันนี้ ป้าทิพย์ก็แบ่งมาจะมาฝึกห่อปอเปี๊ยะค่ะ อาจจะห่อไม่สวยหรือ อาจจะเบี้ยวบ้างเพราะว่าเพิ่งฝึกทำครั้งแรก เพื่อนฝึกให้ค่ะเพราะว่าที่เมืองนอกเขาฮิตมากเลยเขาเรียก spring roll เขาฮิตมากเลย ฝรั่งชอบด้วยก็เลย บางทีก็มีออเดอร์สั่งมาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เลยฝึกให้ป้าทิพย์ทำวันนี้ป้าทิพย์ก็เลยมาฝึกทำแล้วก็ฝึกห่อค่ะ ก็เลยฝึกห่อก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ฝึกห่อไว้ ต้องทำบ่อยๆถึงจะสวย นี่ค่ะ ฝึกห่อไปก่อน